ปากดีก่อนแข่งมาแล้วครับ <laughs> เงื่อนไขที่ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของเด็กแมนยูก็คือ เก็บ 6 แต้มจาก 3 นัด โอ้อย่าไปซีเรียส <laughs> แค่ 6 แต้มจุดเชลหลังจากที่เด็กลิเวอร์พูลกดเลสเตอร์ยูไนเต็ดที่พวกเราเชียร์ไป 3-0 เมื่อคืน เขาก็เข้ามาบัตรเลย <laughs> ผมไม่กลัวหรอกนะ แมนยูก็แค่ ไปเยือนบอร์นมัธ ตบเชลซี ขยี้ฟูแล่มในบ้าน จบ <laughs> 6 แต้ม โอ้โหชิวๆแต่ไปคว้าแชมป์เอฟเอคัพหักปากกาเซียนโดยการตบแมนซิตี้ได้แชมป์เอฟเอคัพ <laughs> ไม่ต้องสั่นนะเด็กลิเวอร์พูล แมนยูอะได้อยู่ละ 6 แต้มอะไม่ต้องสั่น <laughs> มาขิงกันจะเรื่อง 3-0 เนี่ย แมนยูกลัวจังเลยอะ